วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ Inline Skate ยี่ห้อ Oxelo นะครับ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ของ ร้าน Decathlon นะครับ ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศละตอนนี้ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า MF900 นะครับ ดูจาก marking ได้ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ประมาณนี้นะครับ 900 ซึ่งเป็นตัว top ที่สุดของ รุ่นผู้ใหญ่ละ ส่วนสีนี่ก็คือเรียบหรูสวยงามนะครับ แต่ความพิเศษของตัวนี้ไม่ใช่ว่าตัว top เท่านั้นนะครับ ก็คือตัวล้อนะครับ ซึ่งเป็นขนาด 110 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีแค่ 3 ล้อ ซึ่งรูปแบบ Inline Skate ตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับ ผู้ที่ต้องการความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าล้อใหญ่มันจะทำความเร็วได้สูงนะครับ ส่วนที่เขาเล่นท่าทางอะไรกันนะครับ ไม่แน่ใจนะ มันเรียกคำพูดว่าอะไรนะ แต่เขาจะใช้ส่วนใหญ่แล้ว standard นะครับ อยู่ที่สีล้อนะครับ แล้วก็ ขนาดของล้อเนี่ยประมาณ ไม่น่าจะเกิน 80 มิลลิเมตรครับ อีกประเภทหนึ่งที่มี4ล้อนะครับ ก็จะเป็นประเภทเล่นลีลาเนาะ สลาลมนะครับ ก็เรียกกันประมาณนี้นะ ส่วน อันนี้เรามาพูดถึงของเราดีกว่านะครับ ก็คือ รีวิวภายนอกนะครับ มันจะเป็นลักษณะของล็อก2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ 2 แบบแล้วกัน แบบด้านบนเนี่ยครับ มันก็จะสามารถ เขาเรียกว่า กดเข้าไปให้ลึกที่สุดก่อน เพื่อจะเกือบจะแน่นนะครับ แต่ว่าเราเปิดอ้าตรงนี้ไว้นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็สามารถล็อกแบบ รวดเร็วได้นะครับ แล้วก็ปลดออกได้นะครับ อันนี้คือเพิ่มความแน่นหนาในช่วงของหน้าแข้งเนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้ครับก็คือข้อเท้านะครับ เราสามารถกดเขาเรียกว่าล็อกลักษณะแบบนี้ครับ มันสามารถกดอย่างแบบนี้ได้ครับ เพื่อให้มันแน่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สะดวกมากนะครับสำหรับรุ่นนี้อย่างนี้ครับ ส่วนถ้าเราจะปลดนะครับ เราก็กดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดีดออกมาแบบนี้ก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเนาะ ระบบล็อกแบบนี้ ส่วน ลักษณะรองเท้าแบบนี้ครับ มันจะเป็นแข็งเนาะ มันจะได้ป้องกัน เวลาเราไปชนหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนนี้ครับเป็นการชนด้านข้างนะครับ ที่เขาทำมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ พูดถึงเรื่องเฟรมครับ เฟรมที่ได้มาเนี่ยครับ มันมีขนาด 255 ความยาวนะครับ มิลลิเมตร ส่วน การที่เราจะใส่ล้อครับ แม็กสูงสุดก็คือขนาด 110 มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้ครับที่เขาใส่มาให้ก็คือเป็นแบรนด์ของเขาเองเลยนะครับ Oxelo นะ แล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นสเปคยางครับ 86A นะครับ ซึ่งถือว่า มันก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป แล้วก็กระด้างหรือว่านิ่มจนเกินไปนะครับ น่าจะกลางๆนะที่ผม ดูจากสเปคตัว A เนี่ยนะครับ ถ้ามี A 2 ตัวก็อาจจะนิ่มหรืออาจจะแข็งไป อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่เราใช้ล้อ standard แบบนี้ไปก่อนนะครับ เล่นสักพักหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ ส่วนที่ผมสังเกตเรื่องคุณภาพครับตัวนี้ครับ ก็คือได้เฟรมที่หนามากๆเลยครับ ประมาณผมเดาว่าประมาณ 4 มิลนะ ไม่แน่ใจสเปคมันประมาณไหนนะ แต่ที่ตัดสินใจไปซื้อร้านนี้ครับ เพราะว่า มันเป็นร้านที่ full service ด้านกีฬาสปอร์ตเนาะ แล้วก็มันเป็นแบรนด์ที่แบบว่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นโมเดลของ ทางแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะ แล้วก็อันเนี้ย สอบถามทางพนักงานนะครับ เขา develop เองนะครับ ดังนั้นแล้วก็ส่งให้โรงงานที่จีนผลิต ผมมองว่าคุณภาพต่างๆเนี่ยเขาน่าจะพิสูจมาโอเคละ ก็จะเป็นลักษณะการรีวิวแบบคร่าวๆ สั้นๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าตอนแรกจะซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมห่วงเรื่อง material อะครับที่จะได้มาว่ามันเป็นพลาสติกเกรดไหนหรือว่าแข็งหนาอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ เรื่องความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ก็เลยเลือกที่มี ร้านค้าขายที่แบบว่าน่าเชื่อถือระดับสากลเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เห็นรีวิวในต่างประเทศนะครับ ก็ บล็อกเกอร์รีวิวต่างๆ ก็ใช้ตัวนี้รีวิวกันเยอะนะครับ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวที่มันเป็น คล้ายๆถุงเท้า <laughs> ผมเรียกอย่างนี้เนาะ จริงๆมันมีชื่อเรียกของมันนะเพื่อนๆ แต่ผมยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เราไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะ ซื้อมาออกกำลังกายแล้วก็อยากจะย้อนวัยเด็กเฉยๆนะครับ อ่ะ ก็คือตัวด้านในเนี่ยครับ มันเป็นลักษณะของ อะไรสักอย่างหนึ่งซอฟต์อะไรอย่างหนึ่ง โอเค ดังนั้นผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ ว่าแบรนด์เนี้ย ตรงเนี้ยครับหนามากนะครับ เนี่ยถือว่ารองรับกับ ส่วนที่จะเป็นข้อเท้าของเราได้ดีนะครับ เพราะผมลองใส่แล้วกระชับมากจริงๆนะครับ ส่วนด้านในนี้ก็เป็นพื้นธรรมดานะ แล้วก็ความหนาตรงนี้ก็โอเค ด้านนอกนี่จะแข็งๆหน่อยนะครับ ก็สากๆเอาไว้ สัมผัสกับไอตัวพลาสติกภายนอกตรงนี้นะครับ แต่ด้านในนี้ตรงนี้ครับนุ่มมาก แล้วตรงนี้ผ้าตรงนี้โอเคมากเลยนะครับ เป็นผ้าที่ละเอียดนะครับ เหมือนกับกำมะหยี่แบบ ละเอียดละเอียดนะครับ อันนี้ไม่เคืองเลยนะครับ แล้วก็มันจะสัมผัสหน้าหลัง ไอ้ส่วนของขาของเราได้โอเคเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะที่เขาดีไซน์มาแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ให้ นิ้วเท้าเราครับไปชนกับไอ้ตัวปลายของ รองเท้าตรงนี้ได้นะครับ อาจจะได้รับความบาดเจ็บเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ส่วนด้านในของ ตัวภายนอกตรงนี้ครับ จะมีแผ่นยางรองรับตรงส้นเท้าของเราตรงนี้นะครับ เพื่อเวลาเดาว่านะครับ รับการกระแทกตอนจังหวะจัมป์ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าดึงออกมาได้หรือเปล่าได้นะครับ เป็นแผ่นยางจริงๆด้วยครับ แล้วก็ทำร่องไว้สำหรับ เอาไว้จัมป์แหละผมว่ารองรับส้นเท้านะครับ เอาไว้รับน้ำหนักในการกระโดด หรือเป็นแรงกดนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปโดน ตรงนี้เนาะสัมผัสตรงนี้นะครับ ก็ ผมเดาว่าเฟรมเนี่ยในอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะต้องลองเปลี่ยนดูใช้4ล้อเดี๋ยวลองดูนะครับว่า เล่นแบบ standard นี้แล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ3ล้อเนาะความเร็วสูงเนี่ย โอเคนะครับอ๋อโอเคพอเราใส่ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถ ลงล็อกของมันได้นะครับ โอเค ผมสังเกตเห็นตรงนี้ด้วยครับ มันมีการ ABS ด้วยนะครับ อะไรจะขนาดนั้นเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความรู้หรือว่า คร่ำหวอดอยู่ในวงการของ ตัว Inline Skate อยู่แล้วก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ว่าตัวนี้มันดี หรือว่าเสียยังไงต้องเสริมเติมแต่งอะไรบ้างนะครับ เพราะผมซื้อมาเพื่อออกกำลังกายในหมู่บ้านนะฮะ เล่นๆ ไม่ได้ไปเล่นแรมหรืออะไรในสนามจริงจังนะครับ ก็ โอเคสำหรับการรีวิวประมาณนี้คร่าวๆนะครับ จะได้ไม่ยาวมากเกินไป ส่วนอุปกรณ์ที่เขาให้มาครับ ก็คือมีแค่นี้ครับ น่าจะเป็นหมุดของตัวสำรองนะครับ เผื่อว่ามันเสียหายหรือว่ามันหวาน หายไปอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็ มีตัวหกเหลี่ยมมาให้2ตัวนะครับ เอาไว้ สำหรับเปลี่ยนล้อนะ เพราะว่ามันจะต้องสวมทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะ โอเคสำหรับการรีวิว สั้นๆ Inline Skate หรือ Rollerblade ของเรานั่นเองนะครับ ก็ จบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ซื้อมาด้วยความที่ว่าหาข้อมูล มาทั้งหมดทั้งเว็บ ไม่ว่าจะเว็บไซต์ออนไลน์ใดๆ ผมหาหมดละ แล้วก็compare ราคาเรียบร้อย แล้วก็รุ่นนี้ครับ ในหน้าร้านราคาถูกมากนะเพื่อนๆ ตอนนี้มันลดราคานะครับ จาก 3,000 กว่าบาทเหลือ 2,000 ปลายๆ เอาว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าแต่ละช่วงราคาอาจจะไม่เท่ากันนะ ยังไงเดี๋ยวผมลอง หาลิงก์แล้วก็ส่งไว้ให้เพื่อนๆใน ใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อไว้สนใจแล้วก็ไปซื้อกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ